โอ้ย โอ้ย เฒ่าเอ้ย ชีวิตคนเฮานี่มันจะแม่นบ่แน่บ่นอนคักซะ
เป็นหยังล่ะ
เอา มื้อวานนี่ หมู่ข่อยมันโทรมาบอกว่าผัวมันตาย
เป็นหยังล่ะ ตายอะ
ก็มันบ่นอนนำเมียจักเทื่อนั่นแหล้ว มันว่า ผัวมันบ่นอนนำจักเทื่อ บัดนี้ท่อเยี่ยวมันตัน ท้องไข่อึ้งลึงอึ้งลึงขึ้น บัดนี้หน้าแลหน้าเขียว ตายถึงตัว
เฮ้ย สิบ่ได้จัดทุกมื้อบ่น้อเฒ่านี่
ห่วย จัดซุมื้อเด้อเจ้า ตายหนีจากข่อยกับลูก บ่ฮู้จักนำเด้อ
จัด จัด ย้านตายหนีจากลูกจากเมียวะ
จัดโลด คันบ่ย้านตาย ต้องจัดซุมื้อ ท่อมันสิได้ร่วง คันบ่จัดหลายท่อมันตัน ฮู้บ่ เห็นบ่ล่ะ เขาตายให้เห็นอยู่นั่น ระวังไว้เด้อเจ้า
จัดได้จัดทุกมื้อ เอ้ย ย้านตายหนีจากลูกจากเมียวะ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ จัดซุมื้อละเฒ่า ขอไปทาแป้งก่อนเด้อ
สิได้จัดทุกมื้อตัวนี่แหม ย้านตายหนีจากลูกจากเมียแหม โอ้ จัด จัด